โอเค
อ่าก็ได้ได้
เผา แป๊บนึงนะจะนึกก่อนเรื่องราวในกองถ่าย
อันนี้คิดได้ละ
อ่า
เจมอ่ะช่วงที่ถ่ายครับเจมชอบกินอาหารคลีนหรือว่าแบบว่าน้ำไม่ค่อยหวานเท่าไหร่
อ่า
เออเวลาเขาจะฝากสั่งอ่ะแบบฝากแก๊ปหรือฝากใครสั่งอ่ะเจมจะบอกว่าขอเช่นชาไทยครับหวานน้อย
หวานเนาะ
แก๊ปก็เลยบอกว่าเออเจมทำไมเจมกลัวอ้วนขนาดนั้นใช่ไหมทำไมเจมแบบไม่สั่ง อะไรที่แบบไม่หวานไปเลยอเมริกาโน่ไปเลยหรือว่าน้ำเปล่าหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเจมก็บอกไม่ไม่ไม่จะเอาชาไทยแต่ขอนม low fat นะครับจะเอาน้ำตาลน้อยนะครับจะเอาอย่างนี้นะครับอะไรเงี้ย
กินฟรี
อืม
ก็เราอยากกินขนมบ้างแต่ว่า
แต่ว่าเห็นนะจกขนม
ไม่แต่ขนมที่เจมกินมันเป็นขนมแบบขนมดีๆนะครับแบบว่าไม่ใช่ขนม
จกนู่นจกนี่ ไม่ไม่แบบบราวนี่ clean เนี่ยแต่มันก็ไม่ clean เข้าใจป่ะมันก็อ้วนอยู่มันแค่อ้วนกว่าบราวนี่
มันก็ไม่แต่มันดีกว่ามันดีกว่าเรากินแบบปกติ
มันอ้วนกว่าบราวนี่ธรรมดา โอเคโอเคยอมยอมน้องยอมน้องทำดีแล้วทำดีแล้ว
ครับผม
อืม
ของเจมก็ อะไรดีอะของพี่แก๊ป
มันเยอะจนพูดไม่รู้
ใช่
อืม
สมมติแบบว่าสมมติเวลาจะถ่ายซีนที่มันคือมันจะเป็นงี้แทบทั้งเรื่องเลยครับคือตัวพี่แก๊ปอะเขาจะมีตัว dialogue ยาวสมมติเขาพูด 3บรรทัด
<laughs>
ของเจมมันจะตอบอยู่ประมาณ2 พยางค์เต็มที่ไม่เกิน3พยางค์ประมาณเนี้ยซึ่งพอถึงเวลาปุ๊บสมมติกำลังจะระหว่างช่วงพักรอเปลี่ยนซีนปุ๊บเจมก็แบบเจมอ่านแค่เนี้ยแบบปุ๊บเจมก็รู้แล้วว่าเจมต้องพูดอะไรใช่ไหมแต่พี่แก๊ปเขาต้องไปนั่งแบบ
ครับ อืม
recheck ก่อนว่าเอ้ยจะพูดถูกหรือเปล่าอะไรเงี้ยทำให้แบบว่าเจมอาจจะเสร็จก่อนเขาในการเตรียมตัวเพราะฉะนั้นเจมก็ชอบไปแกล้งไปป่วนเขาแล้วมีอยู่ครั้งหนึ่งเขาก็บอกว่าพูดว่าอะไรนะเดี๋ยวก่อน
เจมส์ พี่เขาอ่านบทก่อนเดี๋ยวค่อยเล่นกันนะ
เออ นั่นนะครับ
ต้องพูดขนาดนี้ครับ
แล้วก็งอนไปได้กี่นาที10
เนี่ยงอนไม่ใช่พี่นะคนนี้งอนเนี่ย
ก็ใช่ไง
ก็นิสัย
ประมาณ10 นาทีครับแล้วสุดท้ายแล้วก็คือเจมาบอกว่าเดี๋ยวขอไปบอกกับพี่ๆทีมงานว่าเดี๋ยวคอยดูนะวันนี้จะไม่คุยกับพี่แก๊ป1วันผ่านไป10 นาทีก็ต้องไปคุยกับเขาแล้วเพราะว่าเราต้องทำการบ้าน <laughs> ซีนถัดไปไม่คุยไม่ได้ ก็ถือว่าพลาดครับวันนั้น
อืมโอเคค่ะเดี๋ยวยังไงให้น้องๆฝากผลงานนะคะแล้วก็ฝากช่องทางการติดตามนะคะที่จะถึงนี้
ครับ
พี่ผลักหลายรอบแล้วมาลองมั่ง
โอเคครับผมก็สำหรับซีรีส์ Meow Ears Up นะครับน้องเหมียวในห้องผมก็จะ on air เร็วๆนี้แล้วในวันที่ 12 เมษายนทางช่อง AISPLAY ทุกวันอังคารเวลา 20:00 นก็ฝากติดตามและก็รับชมด้วยครับ
ใช่ครับ
โอเคขอบคุณค่ะ
ครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ